Nerd Talk
อันนี้คือการวิเคราะห์ตัวเต็งออสการ์ในแบบ NerdDo NerddoTube นะครับทุกๆท่านครับ
ครับ 6 สาขาพอ
ฉะนั้นแล้วอย่าคิดว่าเราจะทำนายทายทักได้แม่นยำระดับ 100% ขนาดนั้น แต่เอางี้เราอิงจาก
ความชอบส่วนบุคคล
ไม่ได้ความชอบส่วนบุคคล เราอิงจากโอกาสในตอนนี้ใครได้รางวัลจากเวทีก่อนๆหน้ามามากที่สุด
โอ้โห
และในแง่ของกระแสใครมาแรงสุดในเวลานี้
โอ้ยถ้าคุณอิงอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
หนังผมแดกแล้วอย่างเงี้ย
คุณจะพูดอย่างนั้นก็ได้ แต่จะยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกัน แต่ผมจะใช้เวลาไม่นานผมอยากใช้กับ 6 รางวัลสำคัญ หนังยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม และนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม พอใครจะถามเรื่องบท ถามเรื่อง production ถามเรื่องแอนิเมชันขออนุญาตข้ามนะ
ลุยเลยครับ
และก็ขออนุญาตเรียงจากใครมีโอกาสน้อยสุดไปหาโอกาสมากสุด สาขาแรกขออนุญาตหยิบผู้กำกับมาก่อน ไล่เรียงเลยด้วยกัน ว่าถ้าเกิดเราเรียงลำดับใครน่าจะเป็นผู้กำกับที่มีโอกาสน้อยสุดไปหามากสุด คนแรกนะค่าพลังน้อยสุดนะ ผมคิดว่าเคนเนธ บานา จากเบลฟาสคือเขาอ่ะได้เข้าชิงในหลาย ๆ สาขาครับ แต่ส่วนใหญ่จะได้แค่เข้าชิง
อืม
ไม่ได้รางวัลนะฮะแล้วผมเชื่อผมยังคิดว่าในฐานะของผลงานเบลฟาสเนี่ยกระแสเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่
ผมยังไม่ได้ดูนะ
แต่ยังไม่เท่าไหร่ผมเลยคิดว่าถ้างั้นมีโอกาสที่ตัดเคนเนธ บานาทิ้งไปก่อน คนต่อมาที่ผมจะตัดถึงแม้จะเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คน แต่จำเป็นต้องตัด เพราะว่าเขาคือสตีเวน สปิลเบิร์ก West Side Story
เขาได้เยอะแล้ว
ถือว่าเป็นผู้กำกับที่แทบจะทุก ๆ ครั้งที่มีผลงานเข้าตากรรมการจะได้มีโอกาสติดชื่อเป็นผู้กำกับยอดเยี่ยมเสมอๆอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วผมว่าอาจจะไม่ใช่ครั้งนี้ และคนต่อมาพอโทมัสแอนเดอร์สัน พอโทมัสแอนเดอร์สันเนี่ยมาจากผลงานชื่อ Licorice Pizza นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีในประเทศไทยยังไม่ได้ฉายนะฮะ
ครับ
อยากดูเหมือนกันนะฮะโอเคเขาอาจจะได้รางวัลมาบ้าง แต่โอกาสที่จะได้ออสการ์ผมว่าก็ยังถือว่าน้อย ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเหลือ 2 ชื่อสุดท้ายที่มีโอกาส
เจนแคมเปียน
กับริวสุเกะฮามากุจิเนี่ย
ผมว่าฮามากุจิได้ผม
อ่ะฮะ
พูดตรงนะเอาจริงๆคือถ้าใครอ่ะเห็น dynamic ของ Drive My Car ผมว่าคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงเชียร์ฮามากุจิ
อ่าฮะ
เอาแบบไม่ต้อง Oscar So White อ่ะ
อืม
ยังไงก็ฮามากุจิแต่ถ้าอยากเพิ่มแคมเปญใหม่เป็น Oscar So Men ก็อาจจะต้องไปเจนแคมเปียน
แต่ตอนเนี้ยคนที่เขาอะถูกเก็งว่าน่าจะได้และน่าจะนอนมาคือเจนแคมเปียน
ใช่แต่ผมบอกเลยว่าถ้าถามว่าในระดับเลเวลของการกำกับหมายความว่าซีนต่อซีน
อ่าฮะ
take ต่อ take เราเอา2อย่างมาเทียบกันนะ
เออ
ยังไง Drive My Car แม่งเอาแค่2เรื่องนี้นะ
คืออะ ในใจเราอ่ะใช่เว้ยในใจเราทั้งคู่แม่งได้ไมคาเว้ยเพียงแต่มันขึ้นอยู่กับว่าโอเคแคมเปญที่เขากำลังรณรงค์เขาอยากจะมองไปมุมไหนเขาอยากจะมองว่า
คือ อยากจะขายอะไรกันมากกว่า
เขาอยากจะอิงความแบบกระแสแบบบองจุนโฮ Parasite อีกรอบไหมหรือว่าจะยังรู้สึกว่ามันเร็วไปก็อาจจะแบบไปทางแบบเจนแคมเปียนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้ผู้กำกับรางวัลออสการ์กลับบ้านอะไรอย่างนี้
กูว่า แต่กูว่าจริงๆแล้วยากค่อนข้างยากที่จะให้เรวสุเกะฮามากุจิเพราะว่าแต่ละปีมันก็มีแคมเปญของมัน
เข้าใจ ครับ
เอามาตำแหน่งต่อมา Best Supporting Actress
ชื่อแรกที่ผมจะตัดออกไปก่อนเลยนะถึงแม้ว่าจะรักเจ้าป้า
มึงตัดป้าจูดี้เดนใช่ไหม
ถูกต้อง
โหเร็วมาก
กระแสอย่างที่บอกเบลฟาสมันเบามากผมว่ามันไม่น่าจะยังมีโอกาสเท่าไหร่สำหรับเจ้าป้านะฮะและเจ้าป้าก็เคยได้ออสการ์ไปแล้วไงก็เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเจ้าป้าก็เชื่อว่าอาจจะยังไม่ใช่ครั้งนี้นะฮะแล้วก็คนต่อมาที่จะตัดทิ้งคือเจสซี่บัคลีย์นะฮะ
เออ เออ อ่ะ The Lost Daughter
The Lost Daughter นะฮะคือชื่อเนี้ยจะติดในหลายๆรางวัลที่ผ่านมาแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้รางวัลก็พลาดเป้าไปคนต่อมาคริสเตนดันคริสเตนดันจาก
อ่ะ
The Power of the Dog
บท หายหนังที่บทหาย
ที่ผมพูดเมื่อกี้ไงผมรู้สึกว่าถามว่าคริสเตนดันแสดงได้ดีมากไหมคือผมว่านี่ก็เป็นผลงานที่ได้พิสูจน์ฝีมือจริงๆของนางอะนะเอาจริงๆ
เออบทหาย อืม อืม
แต่ขณะเดียวกันก็อย่างที่ผมบอกผมว่ามันตัวละครนี้มันมี detail บางอย่างที่มันหายระหว่างทางก็ผมรู้สึกว่ามีส่วนนะที่ทำให้กรรมการอาจจะยังแบบอยากให้ชื่อนี้เข้ามาเข้าชิงมีโอกาสได้เข้าชิงก็เพื่อเหมือนกับเป็นการให้กำลังใจตัวนางอะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันก็อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่นางจะให้ออสการ์ก็เป็นพูดง่ายเคยมาครั้งหนึ่งแล้วโอกาสครั้งสองก็ง่ายแล้วไงอาจจะเป็นไปได้
อ่ะงั้นเหลือสองคนละ
อ่ะเอางี้ถ้าเกิดเหลือแค่2คนตอนนี้นะฮะอันจนู
เอลิสกับอีกคนนึงก็
ใน
คือ
King Richard นะฮะกลายเป็นคนหนึ่งคืออารีนาเดโบสนะฮะ
อารีอาน่า คุณจะให้ใครครับ
ที่อยู่ใน West Side Story นะฮะ
คุณจะให้ใคร
ถ้าเกิดมุมนี้นะ
คุณดูทั้งสองเรื่องแล้ว
ผมให้อารีนา
อ่าโอเค
แต่อารีนาต้องพูดอย่างนี้ก่อนอารีนาคือตัวเต็งจ๋าๆและนอนมาทุกเวทีไม่พลาดเลยอารีนาเนี่ยเอาจริงๆอ่ะถามว่าในแง่ของ experience เนี่ยอาจจะยังไม่เท่ากับรุ่นพี่ที่ผ่านๆมาที่เราพูดชื่อไล่มานะแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเทียบกันกับ5ชื่อเนี้ยผมรู้สึกว่าจากความที่เขาเป็นเต็งจ๋าทุกๆเวทีและได้มาทุกๆเวทีจริงๆอ่ะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังไงต้องให้นางและถามว่าแสดงดีมากไหมใน West Side Story ผมว่าก็เป็นบทบาทที่มีสีสันแล้วก็ค่อนข้างมีความดราม่ามีความแบบโดดเด่นน่ะพอสมควร
Supporting Actor
นะฮะ อันเนี้ยก็นอนมาเหมือนกันแต่เราตัดทีละชื่อก่อน
Power of Dog สองคนเลย
เดี๋ยวตัดไม่งั้น Power of Dog นะ2คนตัดไปทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลย
ทั้งโคดี้สมิธแม็กฟีทั้งเจสซี่พิมอน
อ่าอ่ะ
ตัดทิ้งไปก่อนเลยผมรู้สึกว่า
ไอเฮียดาตัดนะไม่ใช่กูนะแล้วไง
ไม่แต่ผมรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลาแต่ถามว่าแสดงดีไหมแสดงดีแน่นอนใช่ถูกต้องแต่ยังไม่น่าจะใช่เวลาสำหรับเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออกูจะรอดู
คนต่อมา J.K. Simmons จาก Being the Ricardos
ริคาโด
ส่วนตัวยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะฮะยังไม่เคยเห็นแต่จากที่เห็นว่าไม่เคยได้รางวัลอะไรเลยนอกจากการเข้าชิงก็น่าจะตัดทิ้งไปก่อนและ
ยังไม่ได้ดูแต่ตัดเลย
J.K. Simmons ก็เดี๋ยวพี่แกก็หาโอกาสกลับมาได้อยู่แล้วนะฮะในออสการ์ถ้าเกิดตอนนี้เหลือ2คนแล้วมีคนนึงก็คือเซเลนไฮส์นะครับความจริงเขาก็ค่อนข้างมีบทบาทในหนังหลายๆเรื่องนะฮะแล้วก็เล่นในเบลฟาสเป็นคุณลุงของตัวละครที่น่าจะเป็นเคนเนธบาน่าถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสเพราะเขาก็เคยได้รางวัลที่ผ่านมาอยู่บ้าง
ครับ
แต่อีกชื่อหนึ่งที่ยังไงยังไงก็นอนมาและคิดว่าผมฟันธงได้เลยว่าชื่อนี้มาแน่นอนคือทรอยโคเซอร์นะฮะจาก coda อันนี้ก็คือเป็นบทคุณพ่อของครอบครัวที่เป็นคนใบ้นะฮะแล้วก็มีลูกสาวที่เป็นแบบร้องเพลงได้พูดได้ปกติอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับในแง่ของคนที่มีพิการทางการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีลักษณะพิเศษอะไรใดๆที่อาจจะเข้าตากรรมการ
อ่า ตอน
ได้มากถ้าเกิดบทบาทนั้นสำคัญแล้วก็เป็นเมนหลักจริงๆจะว่างั้นได้ไหมอ่ะมันก็
บางที ออสการ์ชอบคนพิการ มันก็ได้แหละ
ได้แหละแต่ผมว่าเชื่อด้วยความที่ยุคสมัยด้วยความที่แคมเปญรณรงค์ต่างๆนานาอยากให้คนเห็นความสำคัญของคนที่เป็นผู้พิการมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่านะถ้าเกิดจะให้โอกาสเขาได้ออสการ์กลับบ้านยังไงก็ต้องเป็นครั้งนี้แหละเพราะว่าโอกาสที่บทบาทแบบนี้มันจะมีบทบาทเด่นในภาพยนตร์หรือบทบาทเด่นในแวดวงรางวัลเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีบ่อยๆถูกต้องไหม
ครับ
นะฮะอ่ะ
Best Actress นะครับเดี๋ยวผมตัดให้เลยนะผมตัดก่อนเลยนะ
เบส
Penelope Cruz นะอาจจะยังไม่มานะ
Parallel Mothers
เออนะฮะแล้วก็
อ่ะ คืออย่างนี้นะคือรางวัลเนี้ยถือว่าในบรรดา6รางวัลที่เราพูดถึงเนี่ยนี่น่าจะเป็นสาขาที่ขับเคี่ยวกันเข้มข้นมากสุดเพราะว่าดาราแต่ละคนนี่คือชื่อไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะครับแม้กระทั่งคริสเตนสจวตที่เพิ่งเข้ามาชิงออสการ์ครั้งแรกอ่ะ
อืม อ่า ใช่ ชื่อไม่ธรรมดาพูดชื่อยังยากเลย ตัว
ไม่ใช่ถ้าเกิดผมตัดนะผมตัดอย่างแน่นอนเมื่อกี้คุณพูดไปเพเนโลปีครูซคนแรกตัดก่อน
เออ อ่านิโค
คนต่อมาผมจะตัดนิโคลคิดแมนเพราะว่านิโคลคิดแมนเนี่ยส่วนตัวนะคือนางอ่ะมีโอกาสได้มาออสการ์บ่อยอยู่แล้วฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะไม่ใช่ครั้งนี้
มึงอย่าใช้เหตุผลนี้สิแต่เรายังไม่ได้ดูไง
ไม่ แต่มันมีผล
อ่าโอเค
คุณเชื่อผมว่ามันมีผลเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยโอเคนิโคลคิดแมนอาจจะไม่ได้บ่อยขนาดนั้นแต่ผมก็เชื่อว่าในฐานะที่นางได้ชิงอยู่เรื่อยอยู่แล้วไงโอกาสที่นางได้มาชิงอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็น
นี่คือ
list นึงที่แบบเขาก็อยากจะให้เกียรตินิโคลคิดแมนไงแต่อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่นางจะได้อะไรอย่างงี้อ่ะอีกชื่อหนึ่งก็คือโอลิเวียโคลแมน
เข้าใจ
The Lost Daughter โอลิเวียโคลแมนเนี่ยเพิ่งได้ไม่นานอาจจะประมาณ3ปีนี้แหละนะฮะจากภาพยนตร์เรื่อง
ฮะ
The Favorite ซึ่งคิดว่าก็อาจจะเร็วไปสำหรับนางแล้วก็ด้วยความที่ฝีมือนางก็ฉกาจฉกรรจ์อยู่แล้วก็เป็นไปได้ที่นางจะกลับมาใหม่นะฮะแต่ถ้าเกิดจะมี2ชื่อที่เหลือเอาไว้แล้วมีโอกาสที่อาจจะมีพลิกล็อกถ้าเกิดชื่อที่มีโอกาสพลิกล็อกก็คือชื่อของคริสเตนสจวตแต่ต้องพูดอย่างนี้ว่าในฐานะของคนที่อาจจะเป็นตัวละครที่เป็นชาวอังกฤษเมื่อเทียบกับตัวละครที่มันมาจากเรื่องจริงแต่เป็นชาวอเมริกันและเป็นคนที่ค่อนข้างได้รับการรู้จักในวงกว้างของอเมริกาเนี่ยโอกาสของเจสสิก้าเชสแทนเนี่ยสูงกว่า แทมมี่เฟย์และเป็นเรื่องที่ผมเพิ่งได้ดูมาก็คือ
อืม
The Eyes of Tammy Faye
โอเค
แล้วผมพูดตรงๆนะหนังเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะหนังก็มีปัญหาอยู่พอสมควรผมยังคิดเลยด้วยซ้ำอยากจะให้เล่าเป็นซีรีส์ซะดีกว่ามันน่าจะมีรายละเอียดได้มากกว่านั้นแต่ต้องยอมรับตรงๆอันเนี้ย
เออ เออ
ใจผมอะแน่นอนผมอยากให้คริสเตนจวตได้
เออ
แต่ด้วยความที่ชื่อของนางเนี่ยได้แค่เข้าชิงแต่ไม่ได้รางวัลและคนที่ได้รางวัลสัดส่วนมากก็คือเจสสิก้าเชสตันอย่างที่ผมบอกเป็นตัวละครอเมริกันมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแล้วก็เจสสิก้าเชสตันเล่นดีจริงๆผมก็คิดว่าถ้างั้นก็คงต้องให้
เออ
The Eyes of Tammy Faye ไปนะฮะส่วนคริสเตนจวตก็คงต้องมีการพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป
อ่า อ่า
อาจจะไม่ใช่ครั้งนี้เอาพูดตรงๆนะฮะ
Best Actor กูให้เลยแอนดรูว์การ์ฟิลด์จบพับ กูว่าแอนดรูว์การ์ฟิลด์เจ๋งมาก
แต่มันไม่ใช่เต็งไงถ้าเกิดตัดชื่อไปก่อนเลยนะชื่อแรกตัดทิ้งได้เลยคือฮาเวียร์บาเดม
ทำไมตัดลุงอ่ะ
ไม่ได้อยากตัดลุงนะแต่เหมือนกับว่าหนังมันอาจจะกระแสมันไม่ได้ดังมากขนาดนั้นนึกออกไหมอ่ะแดนเซลวอชิงตันก็ตัดเหมือนกัน
อ่าโอเคต่อ เออได้เยอะแล้ว
เพราะ ขาเนี้ยมาบ่อยมากเหลือ3คนเอาจริงๆ3คนเนี้ยเข้มข้นถ้าเกิดจะมองการแข่งขันผมมองไปที่3คนนี้แต่ก็ต้องพูดตรงๆว่า
กูคิดว่า กรรมการน่าจะให้วิลสมิธเพราะว่าวิลสมิธเคยออกมาพูดเรื่อง Oscar so white
ด้วย
กูว่าเป็นไปได้กูว่ามันจะเป็นแคมเปญที่ดี
และ อีกประเด็นหนึ่งคือ วิลสมิธเนี่ยเคยเข้าชิงมารอบหนึ่งก็คือตอนที่เล่น The Pursuit of Happiness ซึ่งมันก็หลายปีแล้วเนาะ10เป็น 10 ปีแล้ว
ซึ่ง King Richard ก็แทบจะสูตรเดียวกันเลย
อก สูตรเดียวกันใช่ดูมาแล้วผมยอมรับว่ามันสูตรเดียวกันตัวละครคล้ายๆกันอาจจะมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันตรงที่ว่าไอตัว King Richard เนี่ยมันเป็นคุณพ่อที่มันมีบทโหดเหี้ยมมีความแบบวินัยจัดๆอะไรเงี้ยไม่เหมือนกับตัวละคร Happiness ซึ่งมันจะคุณพ่อแบบก็รักลูกแหละห่วงลูกอะไรเงี้ยแต่มันก็จะเป็นการแสดงออกในอีกรูปแบบนึงอะไรเงี้ยนึกออกปะซึ่ง character model อ่ะมันมีความคล้ายคลึงกันอยู่ในหนังที่มันเป็นแนวแบบดราม่าแบบมองในมุมบวกpositive thinking อะไรอย่างงี้นะฮะด้วยความที่วิลสมิธอ่ะเป็นนักแสดงที่ได้รับการนับหน้าถือตาในฮอลลีวูดเป็นนักแสดงผิวสีที่สามารถผลักดันให้บทคนผิวสีมีโอกาสโดดเด่นในสังคมฮอลลีวูดมากขึ้นอาจจะไม่ใช่คนแรกๆแต่เป็นคนแรกๆในวงการนี้ที่ทำให้เราได้เห็นซูเปอร์สตาร์ที่เป็นผิวสีอย่างชัดเจนท่านั้นแล้วถ้าเกิดมันถึงแก่เวลาและโอกาสของแกไม่ได้บ่อยมากเท่าชาวบ้านเขาก็เป็นไปได้สูงที่ยังไงก็คือรางวัลนี้ก็ต้องมอบให้กับทางวิลสมิธส่วนเบเนดิกกับแอนดรูอาจจะแค่ต้องรอเวลาอีกนิดนึงบ่มกำลังได้ที่แล้วอย่างแอนดรูกาฟิลผมว่ายังไงสักวันนะโอกาสของแกมันต้องมาถึงแน่นอนแต่ขณะเดียวกันก็ต้องให้เวลาอีกนิดนึงนะฮะ
อ่ะเรื่องสุดท้ายครับ Best Picture ผมตัดให้ก่อนเลยผมตัด
อันนี้
Don't Look Up ก่อน
เหมือนกัน
Belfast ผมตัดออกก่อน Licorice Pizza เนี่ยยังไม่แน่ใจคือยังไม่ได้ดูไงอะไรที่ไม่ดูนี่คือยังลังเลอยู่แต่คิดว่าถ้าเอาแค่ความรู้สึกคือคงตัด
ยังไม่ได้ดู ผมช่วยตัดอีกอันนึง Nightmare Alley
มีเป็นไปได้ว่าอยากตัด West Side Story อยากตัดเพราะว่ามันไม่ใช่ Original Tale ละไม่ว้าวไม่อยากให้ Best Picture ส่วนตัวถ้าเป็นกรรมการรู้สึกว่าการให้ West Side Story เป็นการแบบข่มถุยน้ำลายแต่คนดูอะ
เขาเนี่ยเหลือ5เรื่องแล้ว Coda
King Richard
Power of the Dog King Richard
ได้ไหมคะ
Dune Drive My Car
ผมตัด King Richard
เหมือนกัน
Biopic ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของอร่อย
โอกาสของที่มันจะดีจนถึงจุดพีคเนี่ยนานๆจะมาทีที่ออสการ์จะให้หนังยอดเยี่ยม
คือ Best Picture อ่ะมันจะมี character ของอยู่ Best Picture มันจะมี character ความใหญ่คนพูดถึง Dune อ่ะมีสิทธิ์แต่ Dune มันไม่ใช่ Perfect Picture อ่ะมันเป็น part เดียวของหนังทั้งหมดตอนที่ Lord of the Ring ได้มันคือ fulfill เต็มจัดหนักเข้าใจไหม Dune มันคือเสี้ยวหนึ่งอ่ะตัด Dune ออกก่อน คราวนี้เนี่ย
อันนี้เอาจริง3ชื่อนี้เป็น3ชื่อที่ถือว่าขับเคี่ยวกันในหลายๆเวทีแล้วก็พูดง่ายว่าต่างคนต่างมีรางวัลติดมือกันระดับพอสมควร
คุณด้าเลือกเลย
เอางี้ถ้าเกิด
ผม ว่าผมมีในใจแล้วแหละ
ผมตัดจากการที่ผมใช้ความรู้สึกกระแสในตอนนี้นะผมจำเป็นต้องตัด Drive My Car ทิ้งเพราะว่าโอกาสที่เอเชียจะกลับไปได้ Best Picture อีกรอบเนี่ยผมว่ามันคงไม่ใช่
อันนี้คุณมองใน marketing ละแต่สำหรับผมมองว่าต้องพูดตรงๆว่าปีนี้เป็นปีทองของฮามากุจิจริงๆคือผมพูดแบบเนี้ยถ้าใครได้ดูนะแล้วเห็นผมโมเนี่ยนะคุณจะรู้เลยว่าผมไม่พูดที่อะไรเกินจริงเลยมันมีโครงสร้างมันมีการเล่าเรื่องมันมีขั้นตอนซึ่งมันเป็น
ไวๆ อ่าฮะ
method ของญี่ปุ่นอะมานานแสนนานแล้วแต่มันไม่ถูกไฟฉายมาส่องไงแต่ในขณะเดียวกันคือฮามากุจิทำให้มันกลมกล่อมขึ้นทำให้มันย่อยง่ายขึ้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความมีลูกเล่นของเขาเองเอางี้เหลือ3ผมไม่ตัดผมให้เลยผมให้ได้ไหมครับ
เข้าใจ อือฮึ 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 ไม่เพราะผมก็คิดแบบคุณไม่ใช่อะไรหรอกคือผมคิดแบบคุณเลยคือเอาจริงอ่ะถ้าเกิด
แต่คุณมองในมุม marketing ไง
มอง อย่างที่บอกอ่ะถ้าเกิดผมมองในมุมของคนที่ติดตามรางวัลพวกนี้
ดู Power of Dog แล้ว อ่ะดูคุณดู3เรื่องนี้แล้วเอาจากความรู้สึกก่อนอยากให้ใครได้
อ่ะ เอางี้ถ้าเกิดผมเรียนจาก3เรื่องนี้นะผมจะให้อันดับ1อ่ะผมให้ Drive My Car
2
ผมให้ Coda
3 Power of Dog เห็นป่ะแต่ถ้าตอนนี้คุณตัดได้ไม่ขาดทิ้งงั้นคุณจะเหลือช้อยสุดท้าย
Power of Dog ผมจะพูดอย่างนี้จากกระแสตอนเนี้ยตอนแรกอ่ะ
มันโยนไป Power of Dog ใช่ไหม
มันเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างแบบ Power of Dog คือช่วงแรก Power of the Dog แม่งมาแบบเหมือนมาเร็วอ่ะมาแรงอ่ะช่วงต้นนะแต่ตอนนี้ช่วงปลายเหมือน coda เริ่มจะมาตีตื้นแล้ว
โอเค
เหมือนใกล้แล้วเหมือนใกล้แล้ว
อันนี้ผมของผมให้ได้ไหมคะคุณเลือกอะไร
ถ้าผมเลือกอ่ะผมเลือกแบบที่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเราตัดทิ้งความรู้สึกส่วนตัวนะแล้วว่ากันด้วยเรื่องกระแสแล้วว่ากันด้วยเรื่องของความโอกาสที่ออสการ์จะสนับสนุนหนังเรื่องไหนให้ได้ออสการ์เพื่อบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้
คนจะได้ เรื่องคุณภาพ
ผมอยากจะฝ่าเอาอย่างนี้ผมอยากจะฝ่ากระแสที่กำลังมาแรงๆของ The Power of the Dog ผมขอให้ coda ผมรู้สึกว่ามันเป็นม้าตีนปลายที่มาแรงแบบแปลกๆและขณะอะไรกันผมรู้สึกอย่างนี้นะผมรู้สึกว่า
โอเค เดี๋ยวกูจะรอดู
แล้วผมรู้สึกงี้นะผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอกาสที่เป็นหนังของคนที่แบบหนังคนใบ้อะหนังที่แบบผู้พิการทางการได้ยินเป็นตัวละครหลักและเป็นตัวละครที่ขับเคี่ยวเรื่องราวให้มันเกิดประเด็นสำคัญอะโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆอะความมาแรงแปลกๆของ coda แหละทำให้ผมรู้สึกว่าโอกาสที่อยู่ดีๆและเกิดรางวัลนี้มันจะพลิกไปหา coda เนี่ยโอกาสสูงแต่พูดอย่างนี้ถ้าเกิดสุดท้ายมันจะลงเอยเพราะ The Power of the Dog ก็ต้องยอมรับว่าในแง่กระแสมันคือหนังที่แรงจริงๆและแต่ผมฟันธงได้แน่ๆคือยังไงปีนี้หนังออสการ์ที่ได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจะต้องเป็นผลงานที่มาจากสตรีมมิ่งแน่นอนไม่ Apple Plus ก็ Netflix
เพราะว่าพี่ด้าเขาเก็งไว้แล้วว่าพวกเนี้ยมันจะมีธีมของแต่ละปีตามนั้น
เอางี้
ใครแพ้นะ
ไม่มีอะไรไม่มีเดิมพัน
โอเค
no
โอเค
no
ตามนั้นตามนี้
เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ทำอะไรอยู่ดี แต่เอาเป็นว่านี่คือการแชร์มุมมองจากเรา
ถาม
nerddo นะครับก็ถูกต้องไม่ถูกต้องโอเคบาง
ถูกใจไม่ถูกใจ
แน่นอนอันนี้แล้วแต่บุคคลนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับวันจันทร์ที่ 28
ครับ จันทร์ที่จะถึงนี้เลยนะฮะ 28 ครับ28